ภายหลังจากที่ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สตัวแทนสโมสรจากไทยแพ้ให้กับสปอร์ตเซ็นเตอร์วันทีมจากเวียดนามจนพลาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ไปอย่างน่าเสียดาย โดยรูปเกมในช่วงแรกเป็นทางฝั่งสาวไทยที่ทำได้ดีกว่าออกนำไปก่อนถึง สองต่อศูนย์ เซตแต่สุดท้ายมาพลาดท่าแพ้ไปแบบสุดช้ำ สองต่อสาม เซตทำได้ดีที่สุดแค่ตำแหน่งรองแชมป์สโมสรหญิงเอเชีย ล่าสุด ซาร่า นุศราต้อมคำกัปตันทีมได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ถึงลูกทีมของเธอที่ต้องพบกับความผิดหวังในครั้งนี้ว่าขอบคุณทุกคนที่สู้ด้วยกันมาตลอด พี่รู้ว่าทุกคนเหนื่อยและพยายามเต็มที่แล้ว วันนี้อาจจะไม่สำเร็จดั่งใจหวัง แต่ขอให้ทุกคนได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดต่างๆเพื่อกลับมาพัฒนาตนเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น รัก นักตบลูกยางสาวให้กำลังใจรุ่นน้อง สำหรับนุศราต้อมคำสามารถคว้าตำแหน่งมือเซตยอดเยี่ยมในการแข่งขันครั้งนี้ ขณะที่ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สคว้าอันดับสองถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดในการผ่านเข้ามาเล่นในรายการนี้สองครั้งที่ผ่านมา โดยหนก่อนคว้าอันดับที่สามของรายการเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง